ในการเปิดประชาคมอาเซียนเนี่ยผมเข้าใจว่าจะมีการ แลกเปลี่ยนการลงทุนซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่ง เรื่องกระบวนการ EIA ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องนำมาใช้นะครับในการดูแลสิ่งแวดล้อม ของประเทศที่เราจะไปลงทุน พร้อมทั้งของประเทศเราด้วยที่เขาจะมาลงทุน ซึ่งถ้าเรามีการพัฒนาหรือปรับตัวเนี่ยนะครับให้มีความพร้อมเนี่ยก็จะมีความ ไม่ลำบากนักในการที่จะไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้าน
นะครับก็มีความเชื่อว่าการ สัมมนาวันนี้น่าจะก่อประโยชน์นะครับต่อโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องการทำ EIA ไม่ว่าเป็นผู้ประกอบการเองนะครับ วิศวกรที่ปรึกษาที่ทำเรื่องรายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ท่านกรรมการผู้ชำนาญการนะครับซึ่งบางท่านก็อยู่ในที่นี้ด้วยนะครับก็คงจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางบางจากเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญและก็ใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากก็คงจะมีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆกับภาครัฐในโอกาสข้างหน้าอีกครับสวัสดีครับ สำหรับวัตถุประสงค์ที่ทางบางจากร่วมกับทางด้านสผ.เนี่ยในคราวนี้ก็คืออยากจะส่งเสริมในเรื่องของ การทำ EIA เนี่ย สำหรับนักลงทุน ที่ สนใจที่จะไปลงทุนในประเทศอาเซียนเราเนี่ยนะครับ ว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับแต่ในส่วนตัวเห็นว่าเราควรจะพยายามทำตามมาตรฐานไทยเพราะมาตรฐานไทยเป็นมาตรฐานที่จะทำให้โครงการเนี่ยไม่ก่อผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นถ้าเราไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านเราก็ไม่ควรจะทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมกับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ